สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะไม่จะมารายงานข่าวค่ะ มีคนติดเชื้อห้าร้อยคนค่ะ แล้วก็มีคนตายหนึ่งหมื่นห้าร้อยคนค่ะ
ตายเป็นหมื่นเลยเหรอคะ เหรอคะแล้วอาการของผู้ติดเชื้อเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ใกล้หายแล้วค่ะ
ไม่ใช่มันแสดงอาการยังไงคะ
ตอนนี้ผู้ติดเชื้ออาจจะไปฉีดวัคซีนโควิดเสร็จแล้วก็หายแล้วค่ะ
เอากระดาษลงสิคะ อืม
แล้วเราจะมียาสามอันที่มันจะช่วยฆ่าเชื้อได้ค่ะ มีอีกอันหนึ่งนะคะ
อ่ารีวิวหน่อยค่ะ
เอาแรกเป็นวิตามินซีเด็กนะคะนะขาวยังเด็กก็เลยอมอยู่
อ๋อนะคะอมไปด้วยนะคะ
แล้วอันนี้คือสเปรย์พ่นของผู้ใหญ่เวลาป่วยค่ะ
อ๋อพ่นตรงไหนคะ อืมโอเคค่ะ
อันนี้คือยาพาราค่ะ
อ๋อยาพารานะคะ
บ๊ายบายค่ะแล้วนะคะมิลินจะมาใหม่นะคะ พบกับรายการหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี